เนี่ยครับมาเมืองรถสูตรครับมื้อนี้พามาเมืองรถสูตรครับ ได้ยินเสียงหยังบ่ครับเนี่ย ได้ยินเสียงหยังบ่ครับ อันนี้เสียงที่ได้ยินนี่มันบ่แม่นเสียงเครื่องเด้ครับ มันจะเป็นช่วงคลัตช์ครับ เสียงแบบนี้เป็นเสียงคลัตช์ครับเป็นหยังครับคลัตช์แบบนี้คือว่าคลัตช์มันต่ำครับ เสียงเครื่องนี่แทบสิบ่ได้ยินเลยเชื่อบ่ว่ามันสิเป็นคลัตช์ต่ำครับ เดี๋ยวจะพาเมืองข้างในเลยครับเลย เนี่ยครับสากคลัตช์ครับ น่ะ <laughs> เนี่ยครับปกติคลัตช์มันสิอยู่ประมาณซ้ำนี่นี่ของเราอยู่พี่ถ้าเขาเหยียบปุ๊บ เงียบครับ เดี๋ยวให้เจ้าของเรามาเหยียบ ลักษณะแบบนี้ คือรถนี่สิแล่นดีครับ สิลอยตัวได้ดีแต่ว่าการออกตัวมันยากเพราะว่าคลัตช์มันต่ำแล้ว คลัตช์มันต่ำแล้วมันการเข้าเกียร์มันสิมีปัญหาส่วนเข้าเกียร์ที่แรกครับถ้าแล่นไปแล้วก็บ่เป็นหยัง เดี๋ยวให้เราพาเขาออกตัวมัน ถ้าผู้ละคนแต่คนผู้เขาประสบการณ์นี่ครับ ก็คือ บ่เป็นหยังบ่กล้าแต่ว่าถ้าคนขับใหม่ๆนี่ เข้าเกียร์นี่ก็กาดนี่ตัวนี้สิเป็น26นะครับ26เป็นเกียร์ เป็นคล้ายๆเกียร์ฟูลเลอร์ครับเกียร์ดีด ก็ถ้าเป็นรุ่นของผมเนี่ยมันบ่มีหรอกครับต่อไปมันสิบ่มีสากใต้สากเทิงครับมันสิมีแต่สากเทิง มันสิตั้งได้แต่ว่าตัวนี้มันสิเป็นตั้งได้ทั้งใต้ทั้งเทิง ถ้าตั้งว่าสัมพันธ์กันนี่ไปว่าเป็นเลยครับ ออกตัวออกตัวเลย ออกตัว <laughs> มันเหยียบคาดมันหายบ่ เหยียบคาดมันสิหายบ่ดังกอกอกจังซี่น่ะ หาย นี่เป็นฮีโน่ซื่อๆเด้แต่แม่นอีซูล็อกกี้เนี่ยเราเฮ็ดแบบ <laughs> แม่นบ่เฮ็ดให้หอบเลยบ่ตั้งให้หอบเลย สุดยอดสุดยอดอันหอบนี่บ่ฟังเสียงแล้วมันบ่แม่นอีหยังเด้ยืนยืนยืน <laughs> ถ้าเป็นล็อกกี้ครับล็อกกี้มันสิหมุนอันนั้นได้ มันสิหมุนไฟวินได้เหรอหมุนอันหมุนปั๊มได้ คายออกมาหมุนออกมานี่ เสียงเครื่องนี่จนสิดับพุ่นล่ะรถนี่สั่นเบิด <laughs> นี่ครับเขาประสบการณ์ครับประสบการณ์ขับรถเรานี่ก็ต่ำกว่า30 ปีแม่นบ่ลูกพี่
ข่าวกลัว
ฮะ
ข่าวกลัว
เต้ากลัว เต้ากลัวก็ถือว่าผ่านมาเบิดแล้วล็อกกี้ออนเดอะล็อกเดี๋ยวขับบ่ ขับบ่นั่น เคยหมุนปั๊มเพิ่นบ่หมุน <laughs> รุ่นนี้เลยเป็นไปว่าได้ว่าหมุนปั๊ม เอาไปเหยียบครับไปเหยียบครับอยากฟังมันเสียหายบ่ น่า <laughs> เสียงเครื่องใส่เสียงเครื่องเจ้าอยู่ใส่
ไม่แล้ว
น่า <laughs> เสียงเครื่องเจ้าไปเลยไปไปลูกพี่ ออกหน้าออกหน้าคอยแล้วน้ำก่อนนะ รถบ่เสียบน้ำมันสิเบิด <laughs> สิแล้วน้ำก่อนรถเสียบเหรอ เนี่ยถ้าแม่นรุ่นของผมนี่ครับมันสิมี คลัตช์ตัวล่างนี่มันสิตั้งบ่ได้มันสิตั้งได้ตัวบนนี่ครับตัวนี้ เสียงมันสิระดับเก่าครับ เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมสิเหยียบคลัตช์ นี่ตอนนี้ว่าได้เหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์ น่ะ มันบ่ได้หอบเลยมันบ่มีเสียงคลัตช์เลยครับ เสียงที่ได้ยินก็คือเสียงจากเครื่องยนต์อย่างเดียวครับ แต่ว่าของลูกพี่คันเมื่อกี้น่ะเป็น เสียงเครื่องนี่บ่ได้ยิน สิได้ยินมันสิเป็นเสียงคลัตช์อยู่ในห้องคลัตช์มันดังครับ ดังแห้งเลยครับถ้าผู้ตั้งเพิ่น ว่าจังใดล่ะ รถสูตรรถสูตร <laughs> รถสูตร ก็สิว่าภาพไปเมืองนี่พอดีมันมี FC เนาะ ติดตามกันมาโดนแล้วแหละ เพิ่นมาขึ้นขับรถแล้วเพิ่นต่อมือเขามา เพิ่นได้รถรับรถต่อมือเพิ่นต่อมือเขามาบาดนี้ เพิ่นเข้าเกียร์แล้วเพิ่นว่ารถมันสิดับเพิ่นว่า เพิ่นโทรมาหา ไอ้เป็นหยังคลัตช์เบิดบ่ว่าเข้าเกียร์แล้วรถมันสิดับ ยูเทิร์นนี่ยูเทิร์นบ่ได้เลยออกตัวไฟแดงนี่ก็แทบสิ ไปตำเพิ่นเพิ่นว่า ผมก็เลยบอกว่าคลัตช์มันต่ำ เป็นหยังคือว่า ตั้งคลัตช์แล้วมันมีผลในการ เรียน คือ ไปขึ้นเขานี่ถ้าเขาสูงๆถ้าขึ้นบ่ได้นี่ ตั้งคลัตช์ใส่ขึ้นได้เด้ครับ ส่วนมากถ้าไปเรียนแถวแต่ก่อนนี่เรียนเหนือเรียนเขื่อนครับ ถ้าขึ้นมอบ่ได้เนี่ยก็คือตั้งคลัตช์ใส่ไหมครับ ก็ขึ้นได้ขึ้นได้ยอมรับอยู่ครับว่าการตั้งคลัตช์นี่มีผล แต่ว่าต้องตั้งให้เป็น ถ้าตั้งบ่เป็นนี่มันสิล้วน <laughs> คนต้องเข้าใจดีครับการตั้งคลัตช์จังสีว่าเออ มันแล่นดีมันขึ้นเขาดีอันใดมันลอยอันใดมันบ่ลอย มีผลครับมีผล ก็พอดีอัน FC เพิ่น โทรมาปรึกษาครับโทรมาปรึกษาเรื่องรถก็พอดีจังว่าเห็นรถอย่าง คันหนึงน่ะนะคันของลูกพี่เราเนี่ยมันกอดกอด <laughs> ก็เลยพาไปมันครับเออนี่แหละคาดมันสูงมันต่ำมันสิเป็นจังซี่แหละครับ <laughs> ถ้าเป็นรุ่นใหม่ๆนี่ตั้งแต่360มา คันของผมคือกัน ก็ตั้งบ่ได้ตัวล่างแต่ว่าก็ตั้งตัวบนได้ครับตั้งตัวบนตั้งได้ ส่วนมากเพิ่นก็บ่ค่อยอยากให้ตั้งได้ครับตัวล่างอยากให้ตั้งตัวบนถ้าตัวล่างถ้ามันได้อยู่ตำแหน่งได้ที่แล้วก็เพิ่นสิบ่ตั้งเพิ่นสิตั้งตัวบนใส่ครับ เพิ่นก็เลยยึดนี่ มันก็เลยบ่มีคลัตช์ ระบบคลัตช์แบบว่าให้ตั้งตัวล่างตัวบน คือจั่งซั้นน่ะ โอ้ย เมื่อกี้น่ะลืมเบิ่งเกียร์แล้วเนาะ เกียร์มันสิเป็นเกียร์คล้ายๆ ฟูลเลอร์เด้ครับ ผมเคยขับอยู่รถรุ่น มันสิเป็นดีดแบบนี้แหละครับ มันสิดีดแบบนี้แหละ มันสิเป็นคล้ายๆ กับ 200 ล็อกกี้ 210 ครับ มันสิเป็นแบบนั้น 210 เข้าเกียร์บ่กาดนี่บ่แม่น 210 <laughs> บ่แม่นเกียร์ฟูลเลอร์ครับ มันเป็นสูตรครับ มันเป็นสูตร ถ้าผู้ใดเคยขับ On the Rock นี่สิฮู้ครับ สิเป็นแบบนี้แหละ แล้วก็ย่างใกล้รถนี่ก็จั่งซี้แหละ แต่ว่าตัวนี้มันบ่หอบซื่อๆ ถ้าเป็น 210 นี่ เป็นอีซูนี่หอบพร้อม <laughs> ซั่นละครับผม คลิปนี้ครับ พอดีมี FC เพิ่นอยากฮู้การระบบตั้งคลัตช์เนาะ กะระบบมันกะจั่งใดล่ะ กะผู้บ่เคยก็คือบ่กล้าเฮ็ดคือว่าล่ะครับ ถ้าหมู่เคยแล้วก็เฮ็ดได้ ก็แตะได้ ถ้าบอกไปบางเทื่อเพิ่นก็ไปแตะแล้วย้านมันรวนครับ ก็เลยเพิ่นก็เลยสิให้ช่างเพิ่นเฮ็ดให้ดีกว่าเพิ่นว่า ก็แม่นอยู่ครับ ถ้าผู้บ่เคยก็ตั้งบ่ถืกก็รวนไปบ่เป็น ขับรถ รถนี่แทนที่สิไปได้ก็ไปบ่ได้เด้บาดนี้ หนักกว่าเก่าครับ ซั่นละครับผม คลิปนี้